และช่วงนี้เชิญรับฟัง 1 นาทีกับกปถ.ครับ
ย่างเข้าช่วงต้นฤดูหนาวแบบนี้นะคะ อาจจะมีบางเส้นทางเริ่มมีหมอกหนาบ้างแล้ว ผู้ขับขี่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ไม่ควรจะเปิดไฟใหญ่ เพราะว่าจะกลายเป็นสภาพที่ขาวโพลนทั่วไปหมดทำให้ผู้อื่นมองไม่เห็น ที่ถูกต้องให้ใช้ไฟหรี่หรือว่าไฟตัดหมอก และเช็ดกระจกหน้ารถ เพื่อช่วยให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น และอย่าลืมลดความเร็ว โดยใช้วิธีแตะเบรกเป็นระยะ เพื่อใช้ไฟท้ายเตือนรถคันหลัง และควรจะใช้วิธีตบไฟสูงเป็นระยะ แล้วก็มองดูเข็มไมล์เป็นระยะ เพื่อควบคุมความเร็ว ถ้ามองเห็นทางในระยะไม่เกิน 12 เมตร ความเร็วของรถไม่ควรจะเกิน 20 ไมล์ต่อชั่วโมง โดยใช้ที่ปัดน้ำฝนช่วยด้วย แต่หากต้องนำรถจอดข้างทาง ก็ควรจะจอดให้ชิดขอบทางมากที่สุด และระวังรถหลังจะชนท้าย เนื่องจากว่าช่วงที่หมอกลงนั้น อาจทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ขับหรือโดยสารรถคาดเข็มขัดนิรภัย ขี่หรือซ้อนมอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ